คุณผู้ชมครับคมข่าววันนี้เราคุยกันถึงทีวีดิจิตอลนะคะในสนามนี้ที่มีผู้แข่งขันกันมากหน้าหลายตานะคะแต่ว่ามีอยู่ช่องหนึ่งนะคะก็คือช่องสามอนาล็อกนะคะซึ่งตอนนี้มีความพยายามจากเพื่อนร่วมสถาบันนะคะเพื่อนร่วมสนามนี้นะคะบอกดึงมามาอยู่ในสนามเดียวกันเถอะแต่ช่องสามบอกฉันไม่อยากมานะคะเราจะมาวิเคราะห์กันถึงเหตุผลกลใดทำไมช่องสามถึงไม่ยอมมาอยู่ในสนามนี้นะคะแล้วทางออกหลังจากนี้ที่จะทำให้ประชาชนเสียประโยชน์น้อยที่สุดหรือไม่เสียประโยชน์เลยมีหรือไม่นะคะคุยกันวันนี้คุยกันต่อนะคะเมื่อกี้เราคุยค้างกันถึงประเด็นที่ หลายคนตั้งคำถามกัน ช่องสามตอนนี้ อาจจะมีสิทธิ์จอดำ ในอีกไม่ช้านอกจากว่า คนที่ติดละครช่องสามอยู่ดูทางหนวดกุ้งก้างปลาได้นะคะซึ่งมันทำให้ช่องทางในการเข้าถึง เอเจนซี่โฆษณาใช่ไหมคะหรือว่าประชาชนเนี่ย
ประชาชนครับครับน้อยลง
น้อยมากๆเลยน้อยลงมากๆเลยดิฉันถามในมุมของเอเจนซี่ก่อนละกันว่า
ครับ
เอ่อการประเมินแล้วเนี่ยการสูญเสียเม็ดเงินโฆษณาจะมีมากขนาดไหนถ้าเขาเลือกที่จะไม่มาอยู่ทีวีดิจิตอลหรือเขาเลือกที่จะมาอยู่ทีวีดิจิตอลคือมองทั้งสองด้าน
คือคือถ้าถ้าไม่มาแต่จอดำมันก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ถ้าสมมติถ้าถ้าเกิดเขาสามารถรันได้ได้ทั้งสองที่เขาก็เขาก็รายได้เขาก็เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรสมมติว่าดิจิทัลก็แอร์ได้แล้วก็ในกล่องของทั้งเคเบิลแล้วก็ทั้ง
ค่ะ
ที่เป็นเรียกว่าเป็น Pay ที วี เก่าเนี่ยก็ก็แอร์ได้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เสียผลประโยชน์อะไรเพราะว่า วิธีที่เขาได้เงินจากค่าโฆษณาจริงเรา concern เรามีการวัดผลจากเป็นเรตติ้งด้วยไม่ได้ดูจากว่าเขาขายกี่บาท
ค่ะ
นะครับเพราะว่าราคากี่บาทเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคนดูหรือเปล่านะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดจอดำมันมีผลเพราะว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งไม่เห็นรายการซึ่งเราเวลาซื้อโฆษณาเนี่ยเราได้มีการ เซตเป้าหมายเอาไว้ว่าเราต้องให้มีคนเห็นสักประมาณเท่าไหร่เราจะมีการ estimate อยู่เพราะฉะนั้นถ้าจอดำปุ๊บมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งไม่เห็น แล้วพอไม่เห็นปุ๊บมันคือคนที่จ่ายเงินโฆษณาคือลูกค้าเราเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยผมเคยจ่ายบอกว่าจะได้สักหนึ่งร้อยยี่สิบคนคุณหายไปเหลือแค่ร้อยคนยี่สิบคนคุณจะใช้คืนผมยังไง อันนี้ก็จะเป็นการ ถามว่ามีผลกระทบโดยตรงกับช่องสามไหมคงมีเพราะว่ามันเป็นแรงผลักดันต่อเพราะว่าลูกค้าก็ต้องถามว่าอ้าวคุณจะใช้ผมที่คนหายไปยี่สิบคนยังไงผมก็ต้องกลับไปถามช่องสามว่าแล้วจะใช้ผมคืนยังไง
ค่ะ อืม
นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีผลกระทบโดยตรงนะครับแต่ว่าช่องสามจะลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเป็นข่าวนั้นไหมผมเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้
อืม
นะครับเพราะว่าจริงๆก็มีคนที่เห็นอยู่ดีเพราะว่าคนที่มีหนวดกุ้งอยู่ก็ยังต้องเห็นรายการทีวีนั้นอยู่
อืม ซึ่งถ้าเทียบปริมาณลดลงเยอะไหมคะ
คือตอนนี้เป็นการเคลมตัวเลขหลายแห่งมากทีนี้ผมต้องเรียนว่าส่วนตัว กับที่ทำงานนี้ผมเชื่อว่าไม่ได้เยอะอย่างที่คาดการไว้
ค่ะไม่ได้เยอะหมายความว่า
ไม่ได้เยอะเท่ากับที่เขาพูดว่ามันถึงสิบห้าล้านครัวเรือนจะดับไปเลยเพราะผมเชื่อว่าตัวเลขสิบห้าล้านครัวเรือนก็เป็นการ
อืม
estimation อย่างหนึ่งเหมือนกัน ก็ผมว่าประชาชนมีผลกระทบเยอะถ้ามองในมองของคนผู้บริโภคคนหนึ่งนะครับผมคิดว่ามีคนไม่เห็นเนี่ยเยอะทีเดียว
อืม ค่ะ
ถ้าจอดำคงมีคน
อืม
ที่บ้านผมอย่างน้อยก็คงเดือดร้อนแล้วแหละ
อืม ติดละครกันนะคะ
<laughs> ผมก็ต้องไปหาช่องทางอื่นให้ดูคงมีคงมีกระทบเยอะทีเดียวต้องบอกว่าแต่ถามในแง่ของโฆษณาก็กระทบเช่นกันถ้าเกิดผู้บริโภคไม่เห็นโฆษณาผม
ค่ะ
เยอะ แน่นอน ผลกระทบเยอะ
แล้วอย่างนี้มีโอกาสไหมคะว่าอ้าวในเมื่อ ในเมื่อช่องสามเขา ทำให้ผู้บริโภคของบรรดาโฆษณาเนี่ยนะคะเข้าถึงได้ลำบากละทีนี้เราจะต้องย้ายละเรามาลงช่องอื่นที่ทีวีดิจิตอลหน่อยสนามนี้น่าสนใจไหมคะ
ต้องบอกว่า ยัง ทดแทนกันไม่ได้
ค่ะ
ต่อให้ลง
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าต้องเรียนว่าเรารู้ว่าโอเคกล้องมันอยู่ในช่วงที่เพิ่งเริ่มเปลี่ยนจากคนที่ดูจากหนวดกุ้งเองมาเปลี่ยนเป็นกล่องนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องการ roll out ของการกระจายตัวของของกล่องยังไม่เยอะพอนะครับ ถามว่าต่อให้ผมเอาลงเงินทั้งหมดไปลงที่เหลืออีกยี่สิบสี่ช่องไม่ทดแทนกัน
ค่ะ
ไม่มีทางทดแทนกันได้
อืมค่ะ
อาจจะใช้เวลาสัก สี่ปีห้าปีข้างหน้าอะไรเงี้ยอาจจะมาคุยกันแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้
ผมคิดว่าก็อย่างเดิมนะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิของเขาด้วยแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องตัวเลขทางเอาความจริงนะครับเอาตัวเลขทางสถิติหรืออะไรก็แล้วแต่อันที่หนึ่งไม่ว่าจะสำนักไหนก็มีการประมาณการโดยประมาณประมาณมีผู้อยู่บนแพลตฟอร์มดาวเทียมและเคเบิลประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ตัวแปรที่หนึ่งตัวแปรที่สองคือถ้าเราบอกว่าอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมีเม็ดเงินทั้งหมดประมาณ
ค่ะ
หกถึงเจ็ดหมื่นล้านบาท เรื่องเกี่ยวกับการโฆษณาและการขาย airtime นะครับช่องสามอนาล็อกเดิมเนี่ยจากผลประกอบการเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขามี ส่วนรายได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเพราะฉะนั้นนี้เป็นเม็ดเงินค่อนข้างจะสูงมากถ้าเราจะหารแบบคร่าวๆเนี่ยหนึ่งในสี่ของตลาดเลยเพราะฉะนั้นคือเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะมหาศาลคือถ้าเรามองจาก
ค่ะ
base ทั้งสอง base base ตัวเลขด้วย base ตัวเลขเรื่องเกี่ยวกับรายได้รายรับของเขาเนี่ยแน่ๆแน่แช่แป้งอยู่แล้วนะครับอยู่ในตลาดเก่าเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าสมมติว่าในระยะเวลาสัมปทานเขาที่มีอยู่หกปีนะครับจะ worst case scenario หรือไม่ worst case scenario อะไรไงก็แล้วแต่ถ้าเขายังอยู่ในตลาดเก่าก็ยังมีสิทธิ์ที่จะสามารถทำกำไรหรือทำผลประกอบการที่ลักษณะคล้ายๆเดิมได้ถึงแม้จะตกลงมา สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับถ้าเราวิเคราะห์ตามช่วงระยะเวลานะครับเพราะฉะนั้นคือเรื่องตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าก็ต้องทั้งสองส่วนด้วย ในส่วนของอุตสาหกรรมเราเอง อุตสาหกรรมทีวีดิจิทัลเอง และผู้กำกับดูแลเอง ก็ต้องช่วยกันด้วยเหมือนกันที่ทำให้หรือส่งเสริมให้การประกอบกิจการตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าเพิ่มทางการตลาดให้ได้เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้ามองอย่างยุติธรรมช่องสามเขาก็เลือกในทางที่เขาจะทำธุรกิจในฐาน หมื่นห้าพัน ล้านของเขาอยู่นะครับแต่ในขณะเดียวกันทางทฤษฎีในหลายประเทศก็ชี้วัดด้วยเหมือนกันว่าเมื่อเราก้าวสู่ดิจิทัลเนี่ยมันจะมีมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐเศรษฐมิติดิจิทัลหรือเศรษฐกิจดิจิทัลมากยิ่งขึ้น
อืม
กลับมาคือง่ายๆ คือทั้งหมดทั้งกระบวนการถ้าเราจะเอามองทั้งเรื่องการตลาดเรื่อง Market เนี่ยผมคิดว่าเราต้องปรับทั้งหมดเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติ ว่าเรากำลังจะ drive ประเทศนี้ไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัล
ค่ะ
แล้วเราต้องมองภาพรวมทั้งหมดเป็นผลประโยชน์ของชาติทั้งหมดนะครับว่าเราจะทำอย่างไรให้ธุรกิจตรงนี้มันเพิ่ม ไม่ใช่เฉพาะเพิ่มเฉพาะแค่บริษัท เอ บี ซี เท่านั้น แต่มันเพิ่มทั้งประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นคือเราก็จะอยู่อย่างนี้ครับถ้าถ้าเราบอกว่าเรามี ยี่สิบ กว่าครัวเรือน ผมคิดว่าตลาดเรามันไม่พอแล้วแหละ ทั้งทั้งที่เรามี indicator หรือมีตัวชี้วัดที่ดีอย่างเช่น ผมไปเดินตลาดที่เมืองจีน มีคนถามถึงชื่อศิลปินไทย เรื่องนี้ของจริงในตลาดตลาดแบบบ้านๆ หรือแม้ indicator อย่างบางอย่างรายการเนี่ยเราสามารถที่ export ไปสู่ตลาดอาเซียนหรือตลาดโลกได้เพราะฉะนั้นคือถ้าเรายังติดอยู่ในปัญหาอุปสรรคตรงนี้นะครับผมคิดว่าทำให้ตลาดของเราเนี่ยมันไม่ไปไหน ประเทศเราก็ไม่ไปไหน แล้วเราก็การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้หลายคนบอกว่าเราทุ่มเทกำลังกายกำลังใจแล้วทุ่มเม็ดเงินทั้งหมดหนึ่งแสนล้านบาทเป็นอย่างน้อย ทุกสำนักตรงกันหมดเนี่ยเราจะมาติดอยู่แค่กับไอ้ปัญหาตรงนี้หรอ เพราะการติดนี่หมายถึงอะไร อย่างน้อยๆไม่มีใครชี้ชัดได้นะครับ คือถ้าคดีเดินตามไปเนี่ยผมไม่แน่ใจคดีธรรมดานี่ยังใช้เวลาหลายปีเลย คดีนี้มีอะไรบ้างครับ เรื่องวิศวะเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องเทคนิคก็มาเกี่ยวข้อง เรื่อง business ก็มาเกี่ยวข้อง เรื่องสัญญาสัมปทานก็มาเกี่ยวข้อง เรื่องอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ทำได้ดีที่สุด ผมมองข้ามช็อตไปก็คือว่าตอนนี้เราเริ่มมีกระบวนการที่ที่ที่พอมีความหวังแล้ว นั่นคือการเจรจา
ค่ะ
นะครับ อย่างน้อยๆไม่ว่าจะคำสั่งอะไรก็แล้ว แต่เรามี period ก็คืออ่ะช่วงสั้นสุดใน สิบห้า วันเนี่ยผมยังหวังนะ ผมยังมีความหวังนะในการที่ต่างฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนใจ
มองโลกในแง่ดีนะคะ
ถูกต้อง
<laughs>
ฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนใจแล้วก็คือลดเงื่อนไขบางส่วนให้ที่มันจะเกิดขึ้นให้ได้ เพราะว่าถ้าเราเดินเราไม่ไม่มีทางเจรจาตรงนี้เลยเอาแค่ scenario อีก สิบห้า วัน ถ้าเกิด ประกาศตรงนั้นประกาศของกสทช.ซึ่งผมยังไม่ทราบว่าว่ามีหนังสือแจ้งไปทางเคเบิลหรือยังนะครับ
ไปละเมื่อวานไปแล้วค่ะ
ครับถ้าไปแล้วนั่นหมายถึงก็จะเกิดวิกฤตในส่วนหนึ่งถูกไหมครับแต่ถ้าเราสามารถเนี่ยผมขอร้องเลยนะสองอาทิตย์เนี่ยมีวิธีทางใดทางหนึ่งได้ มันก็จะทำให้วิกฤตนั้นลดน้อยลงถูกไหมครับไม่เช่นนั้นแล้วอ่ะ
ค่ะ
ก็ต้องมีอีกในก็กลับมาที่กสทช.อีกเหมือนกัน จะต้องมีมาตรการเยียวยาอย่างไร ก็เข้าล็อกจนไม่เขาเรียกว่าอะไรครับไม่รู้จักจบจากสิ้นตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมหวังนะฮะในช่วงถึงแม้เป็นความหวังเล็กๆน้อยๆเนี่ยสิบห้าวันเอานะ นะครับ
ค่ะไหวไหมคะคุณสุภิญญาจะประนีประนอมจะเจรจายังไงจะลดมาคนละครึ่งทางไหวไหมคะ
คือก็การเจรจาเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ แต่ว่ากฎของเราก็ต้องบังคับไปเรื่อยๆ สิบห้า วันเวลามันก็เดินไปนะคะ ระหว่างนี้ก็โจทย์อยู่ที่คำตอบอยู่ที่ช่องสามแล้วว่าจะเลือกทางไหนอะค่ะ ก็คือ
ทางเลือกของช่องสามมีอะไรบ้างณเวลานี้
คือสองทางก็คือว่าก็มาออกอากาศคู่ขนานนะคะ เอาช่องอนาล็อกมาออกในช่อง High Def ช่อง สามสิบสาม อันนี้จะ win-win ทุกฝ่าย เพราะว่าคนยังดูผ่านดาวเทียมได้ eyeball อะไรที่ว่าไม่หายไป เคเบิลยังดูได้ แถมกล่องดิจิตอลที่กสทช.กำลังจะแจกอีก สิบ ล้านกว่าครัวเรือนเนี่ยนะคะ ก็จะมีช่องสามดูได้นะคะเพิ่งจะแจกเดือนหน้า
อืม
ถ้าทุกอย่างจบได้ก่อนตุลามันก็ดี คือ win-win คนก็จะได้ดูช่องสามอนาล็อกแบบ High Definition นะคะ ดาวเทียมก็ดูได้ แต่ถ้าช่องสามไม่เลือกทางนี้ก็คือว่าคนที่จะได้รับกล่องดิจิตอลคูปองจะไม่มีช่องสามอนาล็อกอยู่ในนั้น มันก็จะบีบบังคับให้ประชาชนต้องเลือกว่าจะไปตลาดเก่าหรือตลาดใหม่ ซึ่งอย่างนั้นมันก็ไม่แฟร์กับประชาชน เขาอาจจะอยากซื้อน้ำพริกที่ตลาดเก่า แต่เขาอาจจะอยากซื้อเสื้อผ้าที่ตลาดใหม่ เขาต้องถอดปลั๊กออกถอดปลั๊กเข้า
อืม
<laughs> ข้ามเรือไปมา ขณะที่ถ้าเราก็ไม่ได้ให้ยกเลิกขายน้ำพริกที่ตลาดเก่า ใครอยากจะซื้อที่หลักก็ซื้อไป แต่ขอให้เอาน้ำพริกมาขายในร้านที่คุณมาเปิดที่ตลาดใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคนอยากจะซื้อน้ำพริกและเสื้อผ้าในเวลาเดียวกัน
อืม
เขาก็จะได้ไปตลาดใหม่ ถูกไหมคะ
อืม
คือมันก็ครบวงจร ไม่อย่างนั้นแล้ว คือเราจะคาดหวังว่าคนจะดูแต่ช่องเดียว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นไปไม่ได้ เขาอาจจะอยากดูละครช่องสาม แต่เขาอาจจะอยากดูรายการข่าวคุณ <laughs> เนี่ยรายการเราตอนเนี้ยซึ่งมันอยู่ในดิจิทัล
อืม
หรืออาจจะดูช่องอื่น แล้วถ้ามันมาอยู่ตลาดเดียวกัน เขาก็เดินขึ้นเดินลง กดไปมาก็จบ แต่ตอนนี้เกมเนี้ยนะคะ คือถ้าช่องสามไม่ยอมออกคู่ขนาน มันก็บีบให้ประชาชน ไม่ใช่บีบกสทช.นะ บีบประชาชนต้องเลือกว่าจะไปตลาดเก่าหรือตลาดใหม่ ถ้าตลาดเก่าก็มีของแค่นั้นน่ะ ถ้าตลาดใหม่ก็ได้แต่จะไม่ได้ของเก่า มันก็ตกที่ประชาชนอยู่ดี
อืม
คือตอนนี้มีการวาทกรรมมาพูดว่าถ้าจอดำดาวเทียมประชาชนจะเสียประโยชน์ ทำไมใครไม่คิดบ้างว่าประชาชนอีก ยี่สิบห้า ล้านครัวเรือนน่ะ เขาต้องลำบากมากในการถอดเข้าถอดออกปลั๊ก ถ้าอยากจะดูช่องสามก็ต้องถอดสักเข้ากล่องนี้ ถ้าอยากจะดูดิจิตอลช่อง นิวทีวี ไทยรัฐทีวี เนชั่น ก็ต้องเสียบอีกกล่องหนึ่ง
อืม
ภาระจะอยู่ที่ประชาชนกล่องเต็มบ้านแล้ว ทุกคนควรจะมองยาวๆแบบนี้ ไม่ใช่มองว่าเฉพาะหน้าว่า ว่ามาขู่เราว่า ซึ่งกลายเป็นเอาประชาชนเป็นตัวประกัน
ค่ะข้อเสนอของช่องสามที่คุณสุภิญญาได้ได้รับมานะคะมีข้อไหนไหมคะที่ ที่พอจะเป็นไปได้บ้าง
ข้อที่เป็นไปได้ก็คือยอมออกคู่ขนานแล้วก็ลองเจรจามาว่าจะยังไง เช่นจะให้เจรจาอสมทนะคะ เรื่องลดค่าสัมปทาน ปีที่เหลือหรือจะลดเร็วขึ้น อันนี้มีความเป็นไปได้ แต่ขอให้เสนอมา เขาไม่เคยเสนอข้อเสนอนี้เลย ข้อเสนอเขายังยืนยันอยู่เป็นแบบเดิมที่ไม่ออกคู่ขนานอยู่ตลอดมาแม้กระทั่งวันนี้นะคะ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่เขาเสนอว่าเขายินดีจะออกคู่ขนานปัญหาอย่างอื่นที่ติดขัดดิฉันเชื่อว่าแก้ได้หมดนะคะเรื่องจุกจิกทางกฎหมายเรื่องอะไรแก้ได้หมด
ค่ะ
เรื่องอสมทแก้ได้หรือจะขอลดธรรมเนียมที่จะจ่ายกสทช.ที่เป็นค่ากำกับดูแลดิฉันคิดว่าอันนี้มีทางออก แต่ว่าถ้ายังยืนกรานว่าไม่ออกคู่ขนานจะยืนสิทธิ์แบบเดิมที่จะมีสี่ช่องอันนี้มีปัญหาแล้วก็สู้กันถึงลงถึงศาลและเลือดโชกแน่ๆค่ะ
อืม หมายถึงว่าตามกฎเกณฑ์ เราจะสามารถมีทีวีในในกลุ่มบริษัทหนึ่งเนี่ยได้แค่สามช่องเหรอฮะ
กสทช.ออกแบบว่าใช่ก็คือในฟรีทีวีระดับชาตินะคะ
ค่ะ
คือเราจะให้ เจ้าของเดียวเนี่ยนะคะคนที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นเจ้าของเดียวกันน่ะถือ ownership เนี่ยไม่ได้ไม่เกินสามช่อง
ค่ะซึ่ง ถ้าในสนามของทีวีดิจิตอลช่องสามก็ครบละสามช่อง
ถูกค่ะ
ใช่ไหมคะมี เอช ดี มีช่องเด็กใช่ไหมคะแล้วก็มีช่อง เอส ดี ด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าถ้ารวมกับอนาล็อกเขาก็จะเป็นสี่ช่อง
ถูกค่ะ ลงอนาล็อกแล้วถ้าอนาล็อกเฉยๆที่คนดู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรแต่ถ้าอนาล็อกบวกกติกาเดิมที่เขาอยากได้คือ
ค่ะ
must carry ดาวเทียมด้วยคนดู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าเขาจะมีสี่ช่องที่เป็นฟรีทีวีระดับชาติซึ่งมันขัดเราในเรื่องของการป้องกันการครอบงำกิจการในกิจการสื่อสารมวลชนอำนาจเหนือตลาดซึ่งอยู่ในหัวใจหลักที่เป็นงานกสทช.ที่ต้องกำกับเรื่องนี้
อืม ค่ะค่ะแล้วถ้า คือถ้าคุณผู้ชมเปิดไปในช่องสาม เอช ดี ตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นมี Color Bar นะคะมีมิวสิกวิดีโอบ้างมีเพลงดื้อๆๆนะคะหรือว่ามีหนังจีนเป็นซีรีส์ออกมาบ้างนะคะเป็นระยะระยะ คือเขายังไม่ลงผังผังเต็มๆเหมือนช่องอื่นๆที่เวลาเราเปิดไปดู มันมีผลไหมคะว่า ให้ระยะเวลาเท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าไม่ยอมมาทำทำผังเหมือนช่องอื่นๆเขาเนี่ย จะต้องถูกเพิกถอนใบหรือมีกฎเกณฑ์อะไรบังคับไหมคะ
ก็ดิฉันกำลังจะเสนอเลยค่ะหลังจากนี้ถ้าเรื่องนี้ไม่จบดิฉันก็จะเสนอ ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่จงใจที่จะมาออกคู่ขนานจริงๆเราก็ต้องให้สำนักงานสืบสวนกรณีเรื่องช่อง เอช ดี เนี่ยว่ารายการมันเป็นไปตามผังไหมแล้วมันคุ้มค่ากับประโยชน์ประชาชนไหมนะคะ
ค่ะ อืม
อะไรก็ว่ากันไปในอนาคตรวมไปจนถึงช่องช่องเด็กเยาวชนด้วยว่าคุณเป็นช่องเด็กเยาวชนจริงๆไหมซึ่งดิฉันกำลังให้สำนักงานเชิญทั้งสามช่องรวมช่องสามที่ทำช่อง Family มา investigate ด้วยถ้ามันไม่ช่องเด็กเยาวชนนี่หนักสุดคุณต้องทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ดูได้ทั้งบ้านถ้าไม่ได้ก็ต้องมีมาตรการกำกับดูแลลงโทษอะไรก็ว่ากันไปค่ะ
มาตรการที่ว่านี้คืออะไรบ้างคะ
ก็ตั้งแต่เตือนปรับพักใช้เพิกถอนใบอนุญาตค่ะ
อืมค่ะค่ะโหถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเรื่องใหญ่นะคะอาจารย์สิขเรศ
ครับ
ฟังแล้ว รู้สึกว่าพอจะมีทางออกไหมคะพอคุณสุภิญญาพูดแบบนี้เจรจาสิบห้าวันพอไหวไหมคะ
ก็ใน สิบห้า วันเนี่ยเป็น scenario เฉพาะหน้า แต่ว่าในเรื่องไกลๆเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีอีกหลายประเด็นหลายแง่มุมเหมือนกันนะครับ บุคลากรในประเทศไทยมีเรามีผู้ใหญ่ที่น่าเคารพหลายท่าน และที่ท่านมี no conflict of interest เลยนะ ถ้าท่านยินดีมาช่วย ผมอาจจะ scenario ไกลไปนิดนึง ต่อไปอาจจะมี joint venture Committee หรือว่าอนุอนุญาโตตุลาการหรือคณะกรรมการร่วม
เกี่ยวกับสื่อโดยเฉพาะ
ในการที่จะมาช่วย ใช่ครับอาจจะเป็น ผมตั้งตุ๊กตานะผู้ใหญ่ในวงการและอุตสาหกรรมนะครับก็ไปคุยกันมานะครับแล้วก็ในส่วนของคณบดีต่างๆนิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์ผมเชื่อว่าเป็นผู้ใหญ่ที่มีลูกศิษย์ทั้งสองสามฝ่ายตรงนี้
อ่า
อาจจะเป็นคณะกรรมการร่วมได้ไหมในการพูดคุยคณะกรรมการร่วมตรงนี้เนี่ยในโมเดลที่ผมเสนอเนี่ยไม่ได้บอกให้ให้มีอำนาจนะ แต่เป็นคนที่เขาเรียกอะไรครับเป็นคนที่ ร่วมคุยชวนคุยและมีประเด็นอะไรบ้างเสนอต่อสาธารณะหรือแม้กระทั่งถ้าไปอยู่ในคดีกระบวนการคดีแล้วผมคิดว่าบางทีอาจจะเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งซะด้วยซ้ำเพราะบางอย่างเนี่ยมันพาดพิงคาบเกี่ยวเพราะตอนนี้เนี่ยผู้ที่ฟ้องแล้วถูกเกี่ยวฟ้องฟ้องร่วมเนี่ยมันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งครับ
อืม ค่ะค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมา มาคุยกันต่อนะคะถึงทางออกละกันนะคะทางออกทั้งในแง่ของมุมโฆษณาด้วยนะคะว่าเอเจนซี่จะว่ายังไงต่อไปนะคะจะจะมีส่วนร่วมในการเข้ามาเสนอแนะความคิดเห็นตรงนี้ยังไงบ้างนะคะช่วงหน้าเราคุยกันค่ะ